ทำยอมรักษาผู้ประพฤติธ,ธรรมก็เกิดสุขล้ำเมื่อธรรมะคู่โลกาพระพุทธองค์ตรัสว่าสัจจวาจาทำยอมรักษาคุ้ม ชั่วเพึ่งละนีห่างพนไกลบาปเวรทำไปมุนใจมองไม่ระกำสร้างสมความดีมีแต่สุขอันเลิศลำ้ำประพฤตในธรรมนำไปสู่ ทำยอมรักษาผู้ประพฤติรรม